สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาดูพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flames กันนะคะ พลังงานทางฝั่งนี้เป็นฝั่งคุณ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขาเนาะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ มาเริ่มดูกันที่พลังงานทางฝั่งคุณกันก่อนเนาะ ไพ่ในอดีตเป็นไพ่ The High Priestess นะคะ เป็นพลังงานที่ไม่รู้สึกว่า คุณเหมือนกลับมารู้สึกดีขึ้นกับอะไรหลายๆหลายๆอย่างในชีวิตของตัวเอง ในช่วงนี้หรือว่าคุณมีความรู้สึกว่ากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือความสิ่งดีๆอะค่ะ ความรู้สึกดีๆ ขึ้นในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง มาดูกัน ไม่รู้สึกว่าเซนส์คุณกำลังบอก บอกอะไรบางอย่างกับคุณ แล้วมันดูได้จากวิธีที่คุณ treat ตัวเองอะค่ะ ไม่รู้สึกว่าคุณกลับมาดูแลเอาใจใส่ตัวเอง คุณตื่นเต้นที่จะซื้อของดีๆให้ตัวเอง แต่งสวยเติมหล่อหรืออะไรแบบนี้นะคะ อืม Justice ไพ่ของชาวราศีตุล นั่นแหละเหมือนคุณกำลังอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ คุณเหมือนกำลังเตรียมตัวเองให้พร้อมกับสถานการณ์บางอย่าง ที่คุณก็อาจจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในชีวิตนะคะ แต่ว่าดูเป็นพลังงานที่มีความสุขนะคะ อืม ไพ่ ไพ่ตัวตนของคุณเป็นไพ่ Judgment นั่นแหละ กำลังเหมือนโชคชะตากำลังส่งการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎ ราชาถือดาบ มีพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าคนคนนี้กำลังวางแผน ที่จะซื้ออะไรบางอย่างให้คุณ หรือว่าวางแผนจะพาคุณเดินทางไปไหนสักที่ The Chariot เหมือนฝั่งเขาเนี่ยดูกำลังพยายามทำงานอย่างขมักเขม้นเพื่อเก็บเงินเก็บเงินให้ได้เยอะๆอะค่ะอืม เออ นั่นแหละ เหมือนคนคนนี้มีใครบางคนกำลังวางแผนที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งดีๆอะค่ะให้กับคุณ วางแผนจะมอบบางสิ่งบางอย่างให้คุณ และดูเป็นพลังงานที่ เขามองดูคุณอยู่ตลอดนะคะ อืม พยายามที่จะอัปเดตเรื่องราวในชีวิตคุณโดยตลอดมาโดยตลอดเลย ไพ่สิบดาบ บางคนมีดวงที่จะได้เดินทางนะคะ เนี่ยมีพลังงานของการง้อ การขอคืนดีอะค่ะ สิบดาบ มันมีการจบเรื่องราวความเจ็บปวดลง เป็นสถานการณ์ที่พอคุณกลับมารักตัวเอง มาโฟกัสกับพลังงานของตัวเอง ให้มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองอะค่ะ เหมือนพลังงานของใครบางคน ก็กำลังเหมือนอยากเดินทางมา มามอบสิ่งดีๆให้กับคุณเหมือนกัน หกถ้วย เหมือนคุณดวงคุณกำลังเปิดรับสิ่งดีๆอะค่ะ เข้ามา ไพ่ What to expect เป็นไพ่ Death นะคะ ไพ่ของชาวราศีพิจิกเนาะ ไพ่ Transformation การเปลี่ยนแปลง อืม เห็นไหม มีใครบางคนกำลังเดินทางเข้ามามอบ สิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆ ให้กับคุณนะคะ แปดไม้เป็นไพ่ของ communication เป็นไพ่ของการเดินทางนะคะ เป็นไพ่ของการสื่อสาร การเดินทาง บางคนกำลังจะได้รับข้อความบางอย่างที่เป็นข่าวดีอะค่ะ อืม มีใครบางคนอยาก เข้ามาแล้วเหมือน จะชวนคุณไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ แล้วเป็นการ มันเป็นอะไรที่มีการคิดวางแผนมาแล้วอะค่ะ อืม ไม่ได้มาแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มาแบบล่องลอย The Emperor เนี่ย เขาคิดมาดี วางแผนมาดีนะคะ เนี่ยพลังงานไพ่ของคุณ มีพลังงานของคนที่กำลังจะได้ออกเดินทางนะคะ สามไม้ หรือว่าเรื่องราวบางอย่างในชีวิตคุณกำลังจะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง โชคชะตากำลังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างขึ้นในชีวิตคุณ มีแรงขับเคลื่อนนะคะ ในพลังงานไพ่ของคุณ ไม่รู้สึกว่ามีพลังงานที่การเงินก็ดีด้วย ราชินีถือเหรียญ กับไพ่ สี่เหรียญ มีพลังงานที่ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเก็บเงินไม่อยู่เลยหรืออะไรแบบเนี้ย ในช่วงเร็วๆนี้หรือในช่วงนี้ค่ะ กำลังจะเก็บเงินได้ตามเป้า ที่ ที่หวังไว้ ไพ่ในอนาคตอันใกล้ ได้ไพ่ราชาถือถ้วย สี่ถ้วย เออ พลังงานของคนที่เงียบหายกันไปนี่แหละ เป็นคนที่อาจจะมีการปิดกั้นทางความรู้สึก มีการบล็อกกันไป คนคนนี้ต้องการที่จะเดินทางกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ บางคนเป็นกังวลน่ะ มีพลังงานของคนที่มีความกังวล กลัวว่าจะโดนปฏิเสธ กลัวว่าจะเดิน โดนเมิน โดนเมินใส่ กลัวว่าส่งข้อความมาแล้วจะ คุณจะไม่ ไม่ตอบข้อความ คุณจะเมินข้อความเขา ไพ่อุปสรรคปัญหา ไพ่ The Magician The Empress เออ เป็นพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าคุณจะรู้สึกดีกับตัวเองมากๆ กับหลายๆเรื่องใน ในชีวิตของตัวเอง รู้สึกว่าคุณทำอะไรก็ดีไปหมดเลย เก่งจังเลย แบบเนี้ย จนพลังงานตรงนี้ค่ะ อาจจะให้ความรู้สึกที่ เหมือนคุณกำลังดื่มด่ำอยู่กับความสุขของตัวเองอะค่ะ กับ กับตัวเอง กับการได้อยู่กับตัวเอง กับการมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเอง The Empress The Magician นี่เป็นคนที่เก่งมีความสามารถรอบด้านนะคะ อืม จนทำให้อาจจะรู้สึกว่า อาจจะ ในช่วงหนึ่งอะนะคะ มันอาจจะรู้สึกว่า ไม่จำเป็นต้อง มีใครในชีวิตอะไรแบบนี้ อืม ไพ่เจ็ดไม้ แต่ว่ามีโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดินทางเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มีใครบางคนจะเหมือนเข้ามาขอโอกาสเด็กถือเหรียญ แล้วคุณก็จะดู เหมือนพยายามที่จะ ค่อยๆตัดสินใจอะค่ะ ราชินีถือดาบ จะตัดสินใจเหมือนเดินเกมอย่างชาญฉลาด อัศวินถือไม้สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ นี่สรุปของเขา The Moon ไพ่ของชาวราศีมีนนะคะ โอ้ คนคนนี้ดูมีความวิตกกังวลนิดหนึ่ง กับการที่จะเดินทาง กับการที่จะส่งข้อความมาหาคุณ อัศวินถือไม้นี่เป็นอัศวินที่ถือสารมานะคะ ข่าวสาร สารบางอย่าง อืม ไม่รู้สึกว่าเหมือนเขารู้ว่าสิ่งที่เขาจะเอามามอบให้กับคุณเป็นสิ่งดีๆแหละ แต่อันดับแรกเลยคือคุณจะตอบข้อความเขาหรือเปล่า แบบนี้ ไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ Strength ไพ่ของชาวราศีสิงห์นะคะ คุณจะเป็นคนคุมสถานการณ์นี้ค่ะ อืม มันขึ้นอยู่กับคุณ อืม แล้วดูเขาเนี่ย ดูพลังงานของเขาจะต้อง ใส่ความพยายาม เพื่อให้คุณเปิดใจ บางคนในตอนนี้กำลังคิด คิดในหัวแบบหลากหลายมากๆว่า แผนหนึ่ง สอง สาม แผนสำรองแบบเนี้ย ถ้าอันนี้ เอามาเสนอคุณแล้วคุณไม่ชอบ อันนี้ดีไหม อันนั้นดีไหม เจ็ดถ้วย ทำยังไงดีให้คุณมีความสุขที่จะ ตอบรับ ตอบรับสิ่งดีๆจากเขา อืม มาดูไพ่ทางฝั่งเขากันนะคะ ไพ่ในอดีตเป็นอัศวินถือ ถือเหรียญ ดูคนคนนี้ในอดีตอาจจะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเงิน หรือว่าเขาคิดไปว่าเขายัง ไม่มั่นคงพอมากพอนะคะ อืม มันยังไม่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ เข้มแข็งไม่แข็งแรงไม่มั่นคงพอที่จะ ดูแล ความสัมพันธ์นี้ให้ไปต่อได้อย่างมั่นคงอะค่ะ ก็เลย อาจจะ เลือกทำบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนต้องตัดใจนะคะ ตัวเขาเองก็เจ็บปวดเหมือนกัน บางคนเขาเป็นคนที่เงียบหายไปเอง เขาคิดว่าการเงียบหายไปเนี่ย แล้วไปทำตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ จะเป็นการดี ไปจะเป็นวิธีที่ดีกว่า ณ วันนั้นนะเนาะ ความคิดของเขา แต่ว่าดูเหมือนว่า คือจริงๆมันเป็นความคิดที่ดีนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ อืม ไม่ได้ส่งผลดีทั้งหมดนะเนาะ เพราะว่าช่วงเวลาที่เขาห่างหายกันไป ไม่รู้สึกว่าพลังงานของคุณก็แข็งแกร่ง แข็งแกร่งขึ้น ไพ่ Strength The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุน อืม พลังงานของคุณก็ไม่ได้อยู่กับที่อะค่ะ คุณก็มีการพัฒนาพลังงานของตัวเอง ให้ก้าวหน้าไปเหมือนกัน The Star ไพ่ของชาวราศีกุม มันทำให้คนคนนี้ไม่รู้สึกว่าเขา เหมือน มาตระหนักได้อะค่ะ ว่าถ้าไม่ใช่ตอนนี้แล้วจะเมื่อไหร่ ถ้ายังรู้สึกไม่ ไม่มั่นใจ ในตัวเองไปเรื่อยๆแบบเนี้ย พลังงานของเขาก็ไม่มีวัน ที่จะรู้สึกพอดีพอสำหรับคุณนะคะ อืม สิบไม้ เนี่ย เนี่ยที่เงียบหายไปคือเขาไปเหมือนไปทำงานนะคะ ไปทำตัวเองให้ดีขึ้น และเป็นช่วงจังหวะเวลาที่โชคชะตากำหนดด้วยแหละ แล้วเนี่ยเหมือนเป็นพลังงานที่ เหมือนโชคชะตาส่งความรู้สึกบางอย่างมาให้เขา ความรู้สึกที่ว่าต้อง ต้องทำอะไรสักอย่าง ถ้าจะก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างนี้อย่างเดียวไปเรื่อยๆเนี่ย ดูจะไม่ส่งผลอะไร ไม่ส่งผลเปลี่ยนถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างไรต่อความสัมพันธ์นี้เลยอะค่ะ เพราะว่าคุณก็ก้าวไปข้างหน้า มันเป็นการดีที่เขาก็ เขาก็กำลังก้าวไปข้างหน้าเหมือนกัน แต่ว่า อย่างที่ไม่บอกคุณก็ไม่ได้อยู่กับที่เนาะ ช่วงเวลาที่ เงียบหายกันไป ไพ่ความคาดหวังได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ อืม เนี่ยมีการเก็บเงินเก็บออมเงินเพื่อ เพื่อที่จะซื้อบางสิ่งบางอย่างเพื่อคุณ เพื่อที่จะวางแผนพาคุณไปเที่ยวหรืออะไรแบบเนี้ย ทำสิ่งดีๆเพื่อคุณมาง้อคุณนะคะ เออ นี่เห็นไหม ไพ่ The Chariot อีกแล้ว เหมือนพาอยากพาคุณไปเที่ยวอะค่ะ พื้นฐานดวงเป็นไพ่ The World ไพ่ของชาว อ๋อ ไม่มีค่ะ <laughs> ขออภัยค่ะทุกคน ไม่พูด ปากมันไหลไป มีพลังงานของชาวต่างชาตินะคะ เออ ไพ่ The World เออ เนี่ยมีพลังงานของคนที่อยู่ไกลกันอาจจะอัปเดตชีวิตกันได้แค่ผ่านโลกออนไลน์ บางทีระยะทางความห่างไกล ความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติหรือภาษาหรือศาสนา มันทำให้จุดหนึ่งความสัมพันธ์มันดูไปต่อยากด้วยนะคะ อาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่งในปัจจัยนะที่ทำให้เกิดการแยกจากกัน อืม ทำให้เหมือนต้องไป ไปเรียนรู้กันใหม่ ไปทำความเข้าใจ ไปจัดลำดับความสำคัญของเรื่องราวในชีวิตใหม่ ถ้ายังเห็นว่าคนคนนี้สำคัญอยู่ ความสัมพันธ์นี้ยังสำคัญต่อชีวิตอยู่อะค่ะ มันจะเหมือนมีโอกาสที่จะได้หันกลับมาแก้ไข ให้สถานการณ์มันดีขึ้นกว่าตอนนั้นน่ะเนาะ ไพ่ในอนาคตอันใกล้ ได้ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ เนี่ย ดูเขาคิดเยอะแยะไปหมดเลย บางคนคิดเยอะเกี่ยวกับข้อความแรกที่จะกดส่งมาหาคุณ เด็กถือไม้เนี่ย เป็นไพ่ของข้อความ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ ไพ่เด็ก มาขยายไพ่เจ็ดถ้วย มีเยอะแยะไปหมดเลย คำพูดไหนดี อืม กลัวว่าพูดไปแล้วจะไม่เข้าหูคุณ พูดไปแล้วคุณจะไม่อยากตอบข้อความเขา The Devil ไพ่ของชาวราศีมังกรนะคะ ดูกำลังวางแผนอย่างหนักเลย หลายๆเรื่องเลย ไพ่อุปสรรคปัญหา ไพ่สี่ไม้นะคะ ไพ่ของความมั่นคง เออ เนี่ย ในอดีตเคยมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความมั่นคง อาจจะด้วยช่วงวัยของคนทั้งคู่ หนึ่งไม้ ห้าดาบ ห้าไม้ อืม เหมือนต้องต่อสู้ดิ้นรนใส่ความพยายาม เยอะมากๆ มากกว่าคู่อื่นๆอะไรแบบเนี้ย บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ไกลกัน เป็นชาวต่างชาติแบบนี้อาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องขอวีซ่าหรืออะไรแบบนี้เยอะแยะมากมาย ที่มันจะต้องใช้ความพยายาม ขึ้นมามากขึ้นมาอีกหน่อยอะค่ะ The Tower เขาจะเข้ามาอย่างปุบปับกระทันหันนะคะ The Tower เด็กถือถ้วยหนึ่งเหรียญ อืม เข้ามามี offer มาให้ มาขอโอกาส มาขอคืนดี มาขอโทษ เด็กถือถ้วย สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆ ไม่รู้สึกว่าเขาก็รู้สึกได้ว่าคุณแข็งแกร่งขึ้นนะคะ ราชินีถือ ถือเหรียญ อืม เขารู้สึกว่าพลังงานของคุณก็มีการพัฒนาขึ้นเหมือนกัน เหมือนเป็นความรู้สึกที่ว่าถ้าไม่ใช่ตอนนี้เราจะเมื่อไหร่อะไรแบบเนี้ย ความรู้สึกของเขาอะค่ะ ถ้าไม่เข้ามาตอนนี้เราจะเป็นเมื่อไหร่ที่เขาจะมีโอกาสได้กลับเข้ามาในชีวิตคุณอีก ไพ่สรุป ได้ไพ่อัศวินถือไม้นะคะ อืม กลัวว่าจะทำคุณหลุดมือไป หกเหรียญ หกไม้ เหมือนรู้สึกว่ายังไงก็เป็นคุณนะคะ ไม่อยากสูญเสียคุณไป โอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี สร้างอนาคตที่ดี สร้างครอบครัวที่ดีเนี่ย ถ้าเป็นกับคุณน่ะ มันเหมือน จะนำพาเขาและความสัมพันธ์นี้ไปสู่ความสำเร็จ ได้ดี ได้อย่างดีเลยอะ หกเหรียญ หกไม้ อืม มาดูไพ่ข้อความกันนะคะ ไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงคุณในวันนี้ ไพ่มีอะไรอยากจะบอก เขาบอกว่า ตั้งแต่ที่เขาได้พบเจอกับคุณนะคะ เหมือนเขาได้รับ energy บางอย่างที่ทำให้เหมือนมีแรงผลักดันให้เขามีเป้าหมาย มีอนาคตอะค่ะ อืม มองเห็นเป้าหมายของตัวเอง อยากทำนู่น อยากทำนี่ อยากทำนั่น เขาบอกว่าคุณเป็นคนเดียวเลยนะคะ ที่เข้าใจเขาโดยที่ แทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยด้วยซ้ำ แทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรให้ให้ฟังกันเลยด้วยซ้ำ แต่คุณก็เข้าใจเขาอย่างลึกซึ้งมากๆนะคะ เขาบอกว่า เมื่อเขาได้ มองเข้าไปในตาของคุณเนี่ย เหมือน เหมือนโลกหยุดหมุนเลยนะคะ เขาลืมไปเลยว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เชื่อไว้ใจคนยากนะคะ เชื่อใจคนยาก แต่ว่ากับคุณเนี่ยเขารู้สึกปลอดภัย รู้สึกเหมือน เหมือน เหมือนคุณตอบรับเขาอะค่ะ เหมือนคุณเข้าใจเขา อืม เขาบอกว่าเขาภูมิใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเลยนะคะ เขา เขาอดใจรอที่จะเจอคุณอีกครั้งไม่ไหวแล้ว เขาบอกว่า เขารู้สึกเหมือนมี ผีเสื้ออยู่ ในท้องเวลาที่คุณสัมผัสเขานะคะ คุณทำให้เขารู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง เขาชอบการที่ได้ นอนข้างๆคุณนะคะ มีคุณนอนอยู่ข้างๆ เขาบอกว่าในตอนนี้เหมือนมองไปทางไหนก็ ทำให้คิดถึงคุณไปหมดเลยนะคะ มันบ้ามากๆเลย It's crazy อืม อ่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย